Stiff Leg Deadlift นะครับ อุปกรณ์ของผมก็จะมีอาจจะเป็น ดัมเบลหนึ่งคู่หรือว่าบาร์เบลก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเรามาติวเรื่องของการ ฝึกท่านี้ก่อน ท่านี้เคลื่อนไหวยังไงนะครับ ท่านี้ เมื่อเราทำท่านี้เนี่ยมันจะเป็นท่าที่โฟกัสเรื่องของการฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อหลังขาตรงนี้นะครับ หรือว่าโซนกล้ามเนื้อด้านหลังตรงนี้เลย มันจะถูกออกแรงในลักษณะของยืดความยาวออกนะครับอ่าใครที่มีปัญหา hamstring ตึง ก็คือหลังขาตรงนี้ตึงสามารถทำท่านี้เพื่อที่จะ ทำให้อาการหลังขาตรงเนี้ยมันยืดขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถฝึกความแข็งแรงของ กล้ามเนื้อหลังขาในลักษณะของการถูกยืดตลอดเวลาก็ได้เหมือนกันนะครับ เวลาเราทำท่านี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาติวกันดีกว่า ทีนี้ฟังก์ชันหลักของท่านี้ก็คือการทำ hip hinge หรือว่าการพับสะโพก พับสะโพกพับยังไงให้ทุกคนนึกถึงว่าทุกคนคำนับท่าเหมือนทำท่าเคารพแบบ แบบคนญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในการเคารพอันนี้เนี่ยเราจะต้องทำหลังตรงด้วยนะครับ ทีนี้ทำหลังตรงเสร็จแล้วเราจะต้องคุมตรงนี้เนี่ย ให้มีภาวะ anterior pelvic tilt หรือว่าการ หมุนสะโพกไปด้านหน้านิดนึงนะครับ มันก็คือการแอนหลังนิดนึงนะเวลาเราส่งสะโพกไปนะครับ อ่ะทีนี้เวลาผมจะส่งสะโพกไปอย่างเงี้ย ผมจะให้เข่างอตั้งแต่แรกเลยนะครับนะ นะครับ เพื่อว่าที่จะกระจายน้ำหนัก แล้วก็ไม่ให้โหลดเนี่ยกระจุกอยู่ที่ตรงเข่านั่นเองนะครับ โอเค ผมยืนตรง เสร็จแล้วผมงอเข่าเล็กน้อย เสร็จแล้วผมดันสะโพกออกไปอย่างนี้ ดันสะโพก เสร็จแล้วเข่าผมจะไม่งอเพิ่ม เสร็จแล้วผมก็พับตัวเป็นเส้นตรงแบบนี้ นะครับ ลงไปลงไปจบอยู่ที่ กลางหน้าแข้งนะครับ หรือว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยยืดยืดหยุ่นได้มากกว่านี้ก็สามารถสามารถลงไปแตะถึงพื้นประมาณนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ได้เลยนะ โอเค ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าบ้างนะครับ ด้านหน้า อ่ะผมจะยืนขาทั้งสองข้างเนี่ย ให้กว้างประมาณหัวไหล่เลยนะครับ กว้างประมาณหัวไหล่นะ โอเค เสร็จแล้วผมถ่ายน้ำหนักขาทั้งสองข้างอ่ะ ให้เท่ากันนะครับ แล้วก็เช็คตัวเองว่า สะโพกกระดูกสันหลัง หรือว่าแนวลำตัวของผมเนี่ย มันตรงทั้งหมดหรือเปล่านะครับ โอเค อ่ะทีนี้ผม ทีนี้ผมเช็คได้แล้วก็คือ ผมพร้อมที่จะฝึกท่านี้แล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะงอเข่าเล็กน้อยปุ๊บ เสร็จแล้วผม จะไม่งอเข่าเพิ่มแล้วพับตัวลงอย่างนี้ เสร็จแล้วผมสไลด์ตัวพับตัวลงไปอย่างนี้ นะครับ อ่า เราอย่าลืมถ่ายนะ ถ่ายน้ำหนักลงสะโพกด้วยก็คือการผลักสะโพกออกไปด้านหลังนั่นเองนะครับ ก็คือ ผลักออกไปอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่ เราจะไม่ย่อลงลงตรงอย่างนี้ เราจะผลักออกไปอย่างนี้ นะครับ โอเค อ่า ทีนี้เดี๋ยวภาพด้านหน้าอีกรอบนะครับ อ่า มุมด้านหน้าลงไปฟึบ หน้าก็มองวิสัยการมองก็ให้หัวเนี่ยเป็นแนวเดียวกับกระดูกสันหลังเลยแล้วทีนี้วิสัยการมองของเราก็จะย้ายขึ้นมาตรงเป็นแนวเดียวกันกับหัวของเรานะครับ โอเค ทีนี้พอเราซ้อมได้แล้วเราก็จิบ โอเค ทีนี้ผมก็จะจัดท่า ผมเอาดัมเบลไว้หน้าหน้าขานะครับ เสร็จแล้วผมเปิดไหล่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วผมตัวตรง ผมเกร็งหน้าท้องทั้งหมดเลย ทีนี้นะครับ เวลาเล่นท่านี้เนี่ยลง เวลาลงนะครับ หายใจเข้า ยืนขึ้นมาหายใจออกนะครับ โอเค ทีนี้ส่งสะโพกสไลด์ตัวลงไปแบบนี้นะครับ หลังตรงนะ อ่า ผมพับตัว ทีนี้ อ่า ผมรู้สึกแล้วว่า อ่า หลังขาของผมมันตึงตัว มันตึงตัวและมันไปต่อไม่ได้แล้ว แล้วก็ฟอร์มของผมหลังของผมเนี่ยไม่เสีย อ่า เสร็จแล้วผมก็ยืนกลับมาตรงนี้นะครับ อ่า ผมทำให้ดูสองรอบนะครับ หายใจเข้า ดันสะโพก โอเค เมื่อรู้สึกว่าสุดแล้ว ก็ยืนขึ้นมาหายใจออก แบบนี้เลย อันนี้เป็นภาพด้านหน้านะครับ อ่า สไลด์ หลังตรง งอเข่าเล็กน้อย อ่า รู้สึกกล้ามเนื้อหลังขา เสร็จแล้วยืนขึ้นมา บางคนอาจจะรู้สึกตึงน่องด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสองรอบ หายใจออก ครั้งที่สอง หายใจเข้า หายใจออก โอเคนะครับ อันนี้ก็วางดัมเบลแล้วก็งอเข่า จะไม่ก้มลงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตท่าที่ชื่อว่า Stiff Leg Deadlift นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกได้นะ ท่านี้อาจจะต้องใช้เวลาการเรียนรู้ในตอนแรกๆหน่อยนะครับผม โอเคนะครับ ก็การสาธิตของท่าที่ชื่อว่า Stiff Leg Deadlift เพียงเท่านี้ครับ